ของพญาราชสีห์ ดูที่ว่าเขาจะขึ้นแบบไหน นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของประเทศเลยทีเดียว นะครับมาแล้วครับแม่นี่นะครับตัวสีเหลืองครับโอ้โหขึ้นไปถึงก็วาดลวดลาย เอาตีลังกาลง ปรบมือเป็นกำลังใจ เอาละครับสนุกแน่ๆค่ำคืนนี้ นะครับฉลองสมโภชปึงเถากงมา นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของคณะกรรมการเถานัง และท่านผู้ใหญ่ใจดีครับทุกภาคส่วนเลยทีเดียว เอาครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวสีแดงครับสีเหลือง แล้วก็ตัวสีขาว ศิษย์พี่ศิษย์รองศิษย์น้อง เดี๋ยวดูว่าตัวไหนจะขึ้นก่อนนะ อุปกรณ์นี่ก็ไม่ธรรมดาครับนะฮะเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ครับจินตนาการตามผมไปด้วยนะครับ คันหลังครับตอนนี้ ก่อนจะขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องชำระร่างกายนะครับให้สะอาดเสียก่อน ดูดิว่าตัวไหนจะขึ้นก่อนแล้ว พื้นที่เล็กๆแบบนี้ครับขึ้นถึง3ตัว ไปแล้วครับศิษย์น้องรองโอ้โหศิษย์น้องเล็ก <laughs> สีแดงครับขึ้นไปก่อนแล้วครับตอนนี้ ปีนี้ไม่มีการแข่งขันนี่เรามาโชว์กันเต็มรูปแบบ ไปแล้วครับโอ้โหทะยานแบบนี้ ไม่ปรบมือสักครั้งเลยครับ นี่นะครับแม่น้องเล็กนะครับตัวนี้สีแดงรองแชมป์จังหวัดอุดรธานี เรามาดูสีเหลืองนี่น้องรอง ชุดบีนะครับ ตัวนี้ได้อันดับ3นะครับในการแข่งขันสิงโตนานาชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เป็นรองแชมป์ที่ ศาลเจ้าแม่ลิมโกเหนียวปัตตานี แม่ขึ้นไปแล้วอ้าวมาเจอพี่ใหญ่โอ้โหดูพี่ใหญ่บ้าง นี่นะครับ อันดับ3ครับก่อฮ่องกง แล้วก็เป็นแชมป์ที่จังหวัดปัตตานีหมาดๆเลยทีเดียวงานสมโภชลิ้มกอเหนียว นี่นะครับแม่ดูลีลาแบบนี้ ระดับแชมป์โลกเขาทำการแข่งขัน ครับขึ้นไปแล้ว3ตัวตอนนี้ครบคัน ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ นี่ครับแม่อุปกรณ์แคบๆแบบนี้ เขาจะเดินสวนกันแบบไหน นะผันหน้ามองกันตกลงกันแล้ว ตอนนี้น้องเล็กครับนำหน้าเลยทีเดียว นะครับทีมงานเฮียเต็กงิ้วเซ็นเตอร์นะครับนะลูกเจ้าพ่อมังกรทองหรือว่าชัยนิชโช นี่ครับงานระดับชาติเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว500 ลี้นะครับพญาราชสีห์ นะครับก็ยังกำลังมองด้วยว่ามีอุปสรรคอันตรายมารบกวนนะครับในการขึ้นเสาภูเขาศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า นะครับก็กำลังมองปรึกษาหารือกันอยู่ แหมฉันงกลงไปมองครับ โอ้โหสั่นกลัวมันลึกมันสูงขนาดนี้ แล้วเราจะลงไปเก็บ หาดอกไม้มงคลได้ยังไง นะครับตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าดอกไม้มงคลมันไปซ่อนอยู่ตรงไหน นะครับยืนหน้าขาเดียว ไปแล้วครับน้องเล็กไปสุดทางแล้วเฮ้ยใจเย็นๆแม่ เอาแล้วครับมาสุดภูเขาแล้วตอนนี้ ไปแล้วครับตัวสีเหลือง มาแล้วครับติดพี่ใหญ่เป็นไงทะยานแบบนี้โอ้โห ไปยืนครับ เอาปรบมือดังๆสักครั้งครับ แม่อันนี้ทั้ง3ตัวครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าดอกไม้มงคล นะครับหรือว่าดอกไม้วิเศษนั้นมันซ่อนอยู่ตรงไหน ใช้เท้าหลังลงไปอย่างความลึกดูครับปีนไป จะขึ้นได้หรือเปล่าแม่ นี่นะครับเขาสวนกันแบบเรียบทางแคบๆต้องฝึกฝนไม่อย่างดีครับการแสดงแบบนี้แหมมีการไซก้น น้องเล็ก เอาละครับ ไม่รู้ว่าดอกไม้นะครับมงคลหรือว่าดอกไม้วิเศษนั้นมันซ่อนอยู่ตรงไหน นะครับพญาราชสีห์ตอนนี้ก็พยายามมองหานะครับ ว่าดอกไม้มงคลมันไปอยู่ตรงไหน ตอนนี้เดินทางมาแล้ว 1,000 ลี้ ชะเง้อมองมันใช่หรือเปล่า <laughs> ที่เขาลำลือกันนักกันหนาเป็นสิ่งโปรดปรานของพญาราชสีห์ เอ้ยมันซ่อนอยู่ใต้หน้าผา แล้วเราจะลงไปเก็บได้ยังไง นะฮะมันลึกลงไปใต้หน้าผา
เอกจบชุดนี้ก็โชว์ของเราแล้วนะอันนี้เดี๋ยวจะจบแล้วนะใกล้จบแล้วนะ
เอาละครับจะเงอลงไปใช้ปากคาบก็ไม่ถึง จะใช้ปากคาบไม่ถึงใช้เท้าเขี่ย ก็ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูสิงโตนี่จะลงไปเก็บ นะครับดอกไม้มงคล นะครับที่เป็นสิ่งโปรดปรานของพญาราชสีห์นี่จะเก็บได้หรือเปล่า เอาละครับดีใจนะครับรู้แล้วว่าจะลงไปเก็บได้ยังไง นะครับจับตาดูนะครับ ใช้เท้าหลังลงไปแล้วครับ แม่ใช้เท้าหน้าตะปบ เอาละครับต่างคนต่างเก็บแล้วตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็เก็บดอกไม้มงคล นะครับเป็นที่เรียบร้อยพญาราชสีห์ นะครับบางตัวก็ได้งูมาด้วยนะฮะ นะครับจะสังเกตว่ามีหลายรูปแบบ นะครับ นะครับเขาวางลงนะเพื่อพิจารณาก่อนนะครับไม่กล้าจะขบเคี้ยวเข้าไป นะครับก็กลัวดอกไม้มงคลนั้นจะเป็นอันตรายหรือเปล่า นะครับตอนนี้ก็ คาบไว้ที่กระพุ้งแก้มนะครับแหมแล้วก็ขบเคี้ยวครับ สิทธิใหญ่ขบเคี้ยวก่อนแล้วคายออกมานะครับเขาคายนี่เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยครับปรบมือดังๆ นะครับมาชมสิงโตนี่นะครับตอนนี้คาบหางงูขึ้นมาแล้ว ใช้เท้า แต่ยืด ขบเคี้ยวงูหรือจะกินงูหรือเปล่า เอ้ยใช้ฟาดให้มัน ฟาดไปก่อนแม่ นะครับเขามีของเล่นนะครับ ทีละตัวตอนนี้ศิษย์พี่ใหญ่เล่นกับงูก่อน เอาละครับงูแน่ดิ้นไปแล้วแน่นิ่งไปแล้วงูเอามาดูน้องเล็กบ้าง คาบอะไรอยู่ แหมไปได้ทวนมาจากไหนไม่รู้ ครับขบเคี้ยวดอกไม้มงคลก่อนแล้วคายออกมา ให้พี่น้องมั่งมีสีสุขครับปรบมือดังๆ อันนี้ของเล่นชิ้นที่สองนะครับของน้องเล็ก ไม่รู้ว่าไปคาบทวนวิเศษมาจากไหน เราจะทำยังไงต่อ นะครับก็เป็นเทคนิคการแสดงนะครับในการแข่งขัน นะครับ คณะสิงโตนี่ก็สามารถนะครับดัดแปลงอุปกรณ์แบบนี้ครับแม่ ไปควงเล่นซะแล้ว นี่นะครับศิษย์น้องเล็กนี่รองแชมป์จังหวัดอุดรนะครับ ในงานชัยนาทาวน์นะครับเมื่อเทศกาลตรุษจีน เดี๋ยวมาดูน้องรองนี่ชุดบี นะครับของเล่นชิ้นที่3นะครับน่าจะเป็นห่วงไฟนะครับ นะครับตอนนี้ก็คาบดอกไม้มงคลเหมือนเดิม ขบเคี้ยวนะครับดอกไม้มงคลก่อน แล้วคายออกมาครับ ให้พี่น้องทุกท่านโชคลาภเพิ่มพูนครับปรบมือดังๆ เอาแล้วครับใช้เท้า ดูที่จะยังไง เอาแล้วครับควงห่วงครับแม่สวยงามทีเดียวเอาปรบมืออีกสักครั้ง ชิ้นที่3แหมทิ้งไปแบบเสียดายครับมอง แล้วมาครับรับพรจากเทพสิงโตครับ ปล่อยป้ายอวยพรนะครับให้มากับเผ่านัง นะครับพร้อมด้วยพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง นะครับนำโดยเฮียเต็กนิวเซ็นเตอร์ ชัยนิชโช นี่นะครับปล่อยป้ายครับมั่งมีสีสุขนะครับร่ำรวยเงินทอง อายุมั่นขวัญยืนครับปรบมือดังๆให้สิงโตด้วย นี่แหละครับก็อวยพรกันไปแล้วครับพญาราชสีห์ ขึ้น3ตัวนะครับอันนี้ คณะแรกในประเทศไทย ตอนนี้ก็ทำภารกิจนะครับเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวดูตอนลงนี่ไม่ธรรมดา มาดูชุดปีก่อนศิษย์รองน้องรองครับ ตีลังกาลง ปรบมือเป็นกำลังใจเอา อันนี้น้องเล็ก สีแดงว่ายังไงตีลังกาลง แล้วมาดูศิษย์พี่ใหญ่ นี่นะครับชุด อันดับ3ที่เกาะฮ่องกงครับแม่